นายภาราดร ทองเกษมครับวันนี้มาไล่วงจรไฟหน้าและไฟขอทาง
ร่วม ต่อข้อต่อต้องสายฟ้า
เอาที่
ข้อที่ดีเลย์ข้อที่ห้า
อ่า
มาที่ข้อที่
จาก
แล้วก็ลงกาว
จากแบตเข้าฟิวส์สิบแอมป์ครับ
สายขาวดำ W T
ถือให้ถือให้
แล้วก็อะไรต่อ
ได้แล้ว นี่มันมามันมาตรงนี้มัน
แล้วก็ จากฟิวส์สิบแอมป์เข้า
มันแยกกันตรงนี้ก่อนแล้วเราก็ต้องบอก
แล้วก็ต่อ
รีเลย์ขั้วที่หนึ่งครับ
บี เอหนึ่ง
ว่าห้า
ขั้วที่ห้า บีเอ
จาก
หนึ่ง
จากเบหนึ่งกว่าห้า
จะ บี เอ หนึ่งขั้วห้า
เข้ามาที่
แล้วก็จาก
ขั้วเข้ามาที่
รีเลย์ขั้วที่สอง
สี่บี ขั้วที่เจ็ด
สายสีม่วง
สายสีม่วง
ออก
มาที่
เข้า
ออก สี่ เจ ขั้วที่สามสายสีเหลืองเข้า
เข้า
เข้าสี่
ขั้วที่
เจ
สี่บี
ขั้วที่สามสายสีเหลือง
สิบเจ็ดครับ
มาที่ขั้วที่หกออกเอ้ยออกขั้วหก
ออกหก ตัวสาม
D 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 สาม
ออก สี่ บี สิบเจ็ดเข้าขั้ว
สี่สาม
สี่เจ
D สี่สาม
ขั้วที่สามครับ
สายเหลือง
ผ่านจากชั้นคอนดักเตอร์
ออกขั้วที่หนึ่งสายสีฟ้า ไปที่
ผ่านจากชั้นคอนดักเตอร์
ข้ามไปไป
ไอ้นนท์เข้าแบบ เออนี่มันมานี่เลยมันมาเข้าไฟต่ำเลยไฟต่ำก็โล
ดีสี่โล
ก็เข้า
สี่เจ
อ๋อ
ที่
ขั้วที่สามไปยัง
เข้าที่เอช แอล
อ่าเอ
ขั้วที่หก
แอลเชื่อมกับ
เชื่อมกับ
ดี สี่สิบสามครับสายสีเหลือง
เอ แอลของ
D D D dimmer switch
ดิมเมอร์ เชื่อมกับ
เชื่อมกับ H
ของ
ของ dimmer switch
เอส
H dimmer switch
ต่อกับ
ต่อกับ H ของ light light light
ไลท์คอนโทรล
light control switch
ขั้วที่หนึ่ง
ของ
ดี สี่สิบสามสายสีฟ้าไปที่
H
เอสไลท์คอนโทรลสวิตช์
เอชแอล
light control switch
Dimmer Switch ครับ
เอสไลท์คอนโทรลสวิตช์ต่อกับ
ต่อกับ
อี ดี
อี ดี ต่อแล้วก็มาที่ ขั้วที่เจ็ด
มันต้องบอก
แล้วก็
บอกว่าต่อ อีดี
ก็
ต่อ อี ดีอี
เอช แอล Dimmer
ดี
เข้ามาที่
Switch
เข้าที่ สี่ อี ขั้วที่สอง
ต่อขั้ว H Dimmer Switch
สายสายสีดำ
ไป ขั้ว H
ต่อดำ
ตรงที่
Light Control Switch
สี่ อี ขั้วที่สิบเจ็ดลงกาว
ต่อขั้วอี ดี
สายสีดำต่อดำ
ครับ
เราก็บอกจังหวะนี้ไฟต่ำ
ไฟต่ำ
สายติด
ไฟต่ำสายติด
เอามาไฟต่ำขวา
เอามาไฟต่ำขวาจากแบต
โฟมก็ถ่าย
ขั้วอี
ฟิว
ดี ไปยัง
ฟิวจากแบตเตอรี่
สี่ อี สิบสอง
เอ้ยโฟมเลยนี่ก่อนค่าต่อไอ้นี่ก่อน
บวกไฟบวกจากแบตเตอรี่
อะไรอ่ะ
เข้าที่ฟิวสิบแอมป์ มาที่
สี่ อี สิบสอง ไปสี่
บี เอหนึ่ง
อีสิบเจ็ด
ของขั้วที่สาม
เอาที่
แล้วก็
เข้าที่
สี่ อี สิบเจ็ด ลงกาวครับ
เข้าที่ขั้วที่สาม ของ หลอดไฟอันนี้คือหลอดไฟใช่ไหม หลอดไฟแล้วก็
แล้วก็จากฟิว
สีดำสายสีดำ
ออกคนหนึ่ง
ไป บีเอหนึ่ง
ออกที่ขั้วหนึ่ง
ขั้วที่หก
ขั้วหนึ่ง หลอดไฟ
สายสี่
สายสีฟ้า
เงิน
แล้วก็เข้าไฟหน้า
L L
สายสีน้ำเงิน
ขั้วที่สาม
ไปที่
เข้าที่
บี เอ หนึ่งขั้วที่สอง
มันมีสองสองข้อต่อใช่ไหมมันต้องไปทางนี้ก่อน
แล้วผ่านสายสีเขียว
ฮะ
ไปยัง บี เอ หนึ่งขั้วที่ห้า
ไม่รู้นี่คือสอง แล้วก็ ที่ไหนล่ะ
บี เอ หนึ่งขั้ว บีเอ
จาก
หนึ่งขั้วสอง
บี หนึ่ง
ไปที่ข้อต่อ
ผ่าน ผ่านต้องบอกผ่าน
ผ่านข้อต่อ
ข้างบนแล้วนะ
ร่วม
ร่วม
เอาที่
เข้าที่ดีเลย์ขั้วที่ห้า
ออก
ออกที่ดีเลย์ขั้วที่สาม ไปที่ลงกาวใส่สีดำ
ขาวดำ
ใส่สีขาวดำไวแบ็ก ก็
จาก
<coughs> จาก บี เอ หนึ่งขั้วที่สอง ไปที่ สี่ บี ขั้วที่สามสิบห้า แล้วก็ ลงมาที่ ขั้วที่ สี่ เจ ขั้วที่สาม
ผ่านจุดร่วมไปยันดีเลย์ขั้วที่ห้า
สายสีเหลือง ลงมาที่ เอ้ยเข้า เข้าคู่คู่หก คู่หก D สี่สาม แล้วก็ออกขั้วที่หนึ่งสายสีฟ้า
แล้วก็ลง
ไปที่
แล้วก็ลงกาวครับ
low low ของ receiver เอ้ย อะไรวะ
ไม่รู้อะไรบอก dimmer
ไฟต่ำด้านซ้ายติดครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
dimmer switch
dimmer switch เออ
จากฟิว
เข้าที่
low
ขั้ว
ขั้ว
เอช แอล
เอช แอล ของ low dimmer switch
ไป บี เอ หนึ่งคนที่สามสายสีด
L
dimmer switch
ต่อกับ
ต่อกับ H dimmer switch แล้วก็เข้าที่
ำแล้วก็
อี ดี เหรอ
หลอดไฟคนที่สามครับ
เอ้ยเข้าที่ H ดิ
สายสีดำ
เข้าที่ H
มันจะเข้าเห็ดทุกอันเลยตามสาย
H ของ ของของ light light control switch ออกมาที่ อี ดี ขั้วที่เจ็ด
ออกที่ อี ดี
ออกที่ อี ดี แล้วก็ไปที่
แล้วก็ออกสายสีฟ้า
สี่ดีขั้วที่สองแล้วก็ สี่ ดีขั้วที่สิบเจ็ดลงกาว
ลง บีเอ หนึ่งคนที่สอง
เขาก็บอก
ไฟหน้า
อันนี้สีดำเหมือนกันนะ
ขวา ติดแล้ว ต่อไปต่อไปไฟไฟไฟสูง
ซ้าย
แล้วก็ผ่านจุดร่วม
เพราะเมื่อกี้เราเปิดรีเลย์แล้วใช่ไหมเปิดครั้ง
ไปยัง
เราก็ไล่เลย
บีเลย์คนที่ห้า
ไปบวกจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์สิบแอมป์
แล้วก็
เข้าที่ บีเอ
คนที่สามลงกาว
หนึ่งขั้วที่หก
เอาที่
เข้าที่หลอดไฟเอ้ยเข้าที่ขั้วที่สามของหลอดไฟ
สาย
สายสีเทา
ออก
แล้วก็ บี เอหนึ่งคนที่สาม
ออกขั้วที่สอง สายสีน้ำตาล
ไอ้คนที่สอง
เข้าที่ บี เอ หนึ่งขั้วที่สี่
เข้า ซี บี ขั้วสามสิบห้า
แล้วก็ไปที่ สี่ บี ขั้วที่หก
สายสีเหลือง
ไหลออก
สายสีฟ้า
ไปเข้าที่ สี่ เจ ขั้วที่สี่
ไหลยัง ซี เจ ขั้วที่สาม สายสีเหลือง
ก็ลงมาที่ เอช แอล
เขาบอกออกสายสีชมพู
สายสีชมพูขั้วที่เก้าใช่ป่ะ
ไหลไปยังขั้วที่หก
เข้าที่ H
ของ บี ซี สาม
เอที่
เอช แอล
นี่ไว้ไฟสูง
แล้วก็
แล้วไปสูง High High
ขั้วที่หนึ่ง
เข้าที่
บี ซี สามสายสีฟ้า
เอช ยูของ
ไปยังขั้ว เอช แอล
High Dimmer Switch
Dimmer Switch
ต่อกับ H
แล้วก็ เอช แอล Dimmer Switch
Dimmer Switch
ต่อกับ
แล้วก็ไปที่
H Dimmer Switch
เอ dimmer switch
H Dimmer Switch ก็เชื่อมกับ H
H ไหลไปยังขั้ว H
Light Control Switch ออกที่ อีดี
Light Control Switch
ไปที่
ต่อ
ขั้ว สี่ ดี
เชื่อมต่อ อี ดี
สอง สี่ ดี แล้วก็ขั้ว สี่ เจ็ดลงกาว
บอก
ไปสูง
แล้วก็ อี ดี
ไปสูงซ้ายไปสูง
ไหลไปยัง ซี อี สิบสอง
แล้วก็ไปส่งฝาก็มา ไปบวกจากแบตเตอรี่
แล้วก็ C ซี อี สิบสองไหลไปยัง ซี อี สิบเจ็ด
ฟิวสิบแอมป์ มาที่ บี เอ หนึ่งขั้วที่สาม
แล้วก็
สายสีดำ
ซี อี สิบเจ็ด ลงกาว
มาที่ เอ่อ
ต่ำ
ขั้วสามหลอดไฟ
แล้วก็ไฟต่ำด้านขวาติดครับ
แล้วก็มาที่ขั้วที่สอง
แล้วก็ฟิว
สายสีเขียว
สิบแอมป์
ออกมาที่ B B A หนึ่งขั้วที่เจ็ด
ไปยังบี เอหนึ่ง ขั้วที่หก
แล้วก็ลงมาที่ C C B ขั้วที่สามสิบสี่
เข้าหลอดไฟ
แล้วก็
สายสีเทา
นี่เดียว
ขั้วที่สาม
นี่มันย้อนไม่ได้
มาที่ C C J ขั้วที่สี่
เพราะมันเดิน
แล้วก็มาที่
ไหลผ่านไปยังสายสีน้ำตาล
H U High
ขั้วที่สอง
ของของ Dimmer Switch เชื่อมต่อกับ H แล้วก็ มาเชื่อมต่อกับ H
ไฟไหลผ่านไปยังบี
Light
เอ หนึ่งขั้วที่ สี่
Light Light Control Switch
สี่หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ของ E D ขั้วที่เจ็ด ไปที่ สี่ E ขั้วที่สองไปที่แล้วก็สี่
บี เอหนึ่งเข้าสี่บีสิบหก
E ขั้วที่สิบเจ็ดลงกาว
สายสีน้ำตาล
ไฟหน้าสูงขวาติด
นี่นะ
เราก็ไฟเหลี่ยง
พอมันพอไม่ได้พอมันไล่ไฟสูงไฟสูงติดเลยใช่ไหม มันต้องมาไล่ไฟ ไฟโชว์หน้าปาก
เดี๋ยวนะ
คือไล่เข้าไดโอดเขาบอกอย่างนี้นะ
สี่ บี สิบหก
แบต
ไฟบวกกับแบต
ไฟบวกจากแบตเตอรี่สิบแอมป์
ไหลไปยังสี่เจ
ผ่าน
ขั้วที่สี่
ผ่าน
ไฟบวก ไฟบวกกับแบตเตอรี่เข้า
ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าที่ฟิวส์สิบแอมป์
ฟิวสิบแอมป์ เข้ามาที่ นี่เลยใส่กับโดน เส้นสีผ่านเส้นสีเทา
แล้วก็ สี่ เจ เข้า H U Dimmer Switch
ไป ที่ A D สามขั้วที่ยี่สิบ
จาก
แล้วก
ข้อต่อ็
ข้อต่อ
รวม
H U
ข้อต่อร่วมรีเลย์
Dimmer Switch
ไม่ใช่จากข้อต่อรวม
เอ้ย จากข้อต่อร่วม
H U High Dimmer Switch
ผ่านสายสีเทา
เชื่อมต่อขั้ว H
มาเข้าที่
A D สามขั้วที่ยี่สิบ
ไหลผ่านไปยังขั้ว H
จาก เอ ดี
Light Control Switch
จาก A D สาม
ตัวยี่สิบ
เชื่อมต่อกับขั้ว
ขั้วยี่สิบเข้าที่เข้าที่สิบสี่
E D
ตัวสิบสี่
ขั้วสิบสี่ของ B ทู B ทู
ผ่าน
ผ่าน
ไดโอดเป็นแสง
E D
ไดโอดเป็นแสง
ไหลผ่านไปยัง
ขั้วที่เก้าสายสีชมพู
สี่อี สิบสอง
ผ่านไดโอดไปแสงออกเก้า
ผ่าน ผ่านไดโอดเป็นแสงขั้วที่เก้าสายสีชมพู
ผ่าน
ผ่านอะไรวะ
บอกไอ้ก็
สี่ อีสิบสอง ไปยัง สี่ อี สิบเจ็ด
จาก เอ ดี สามตัวยี่สิบเข้ามาที่ขั้วสิบสี่
อ๋อที่ขั้วที่สี่
D D สอง
D สอง
ผ่านไดโอดเป็นแสง
ผ่านไดโอดเป็นแสง
แล้วก็สี่ อี สิบเจ็ด ลงกาว
ออกขั้วเก้า สายที่
ผ่านใส่ยมพู
สายสีชมพู
เข้าที่
เข้าที่ สี่ C ขั้วที่สิบหก
ทำให้ไฟสูงด้านซ้ายติด
ที่ สี่ J ขั้วที่สี่
แล้วก็ต้องปรับ จาก
นี่
ฟิวเข้า บี เอ หนึ่งขั้วที่สาม
ไม่ต้องพูดไทย
สายสีดำ
เอส ยู
เข้าที่ เอช ยู
เข้าที่ เอส ยู
เข้าหลอดไฟขั้วที่สาม
Dimmer Switch
H U dimmer switch เชื่อมกับ
สายสีดำ
dimmer switch
Dimmer Switch
H dimmer switch เชื่อมกับ
Dimmer Switch เชื่อมต่อกับ H Light Light Control Switch เชื่อมกับเชื่อมกับ อี ดี
ไฟออกเส้นสีเขียวเข้า
เชื่อมกับ อี ดี ครับไปที่
ซี บีสามสิบสี่
สี่อี ขั้วที่สอง ไหลผ่าน สี่ อี ขั้วที่เจ็ดลงกาว
จังหวะนี้
ไฟหน้าปัดติดแล้ว
แล้วก็ ซี บี สามสิบสี่เข้า ซีซี
ไฟสูงหน้าปัดติดแล้ว
เอ้ยซี เจ
มึงอยู่ไหน
คนที่สี่
ต่อมาก็ไฟฉุกเฉิน ไฟขอทาง
ใกล้บาใกล้บามันไอ้บามาให้ผมก็
ไฟขอทางนี้ง่ายๆไม่ได้
คือก็กู
ไฟขอทางนี้มันมีแค่เส้นไฟสูง
ซี เจ คนที่สี่เข้า เอช ยู
เส้นไฟสูงนี้มันจะ
เลขสอง
สายสีชมพู
คือ จาก สายบวกจะแบต
ผ่าน
ผ่านฟิว
สิบแอมป์
สิบแอมป์
เข้าที่
เข้าที่ บีเอ
ก็
ขั้วที่หก ไปที่
เข้าที่
เอชยู High
ขั้วที่สาม
รถไฟ
ของหลอดไฟ
Dimmer Switch เชื่อมต่อ H Dimmer Switch ไหลไปยัง
ออกขั้วที่สอง ไปที่
H
สีน้ำตาลไปที่ บี เอ หนึ่ง
Light Control Switch เชื่อมต่อ
ขั้วที่สี่ ลงมาที่
อี ดี Switch
สี่ สี่ บี ขั้วที่สิบหก ไปที่ขั้วที่ สี่ เจ ขั้วที่สี่สายสีชมพู
แล้วก็ E D ขั้ว อี ดีเชื่อมต่อ
เอสยูกับ
ซีอี
เอส ยูของแฟต
สิบสอง
dimmer switch เชื่อมเชื่อมต่อกับ H
ซี อี สิบสองไปสู่ ซี อี สิบเจ็ด
dimmer switch เชื่อมกับ อี ดี
ซี อี สิบเจ็ด ลงกาว
dimmer switch อี ดี เชื่อมกับ อี ดี dimmer switch
ไหลผ่าน
dimmer switch
เข้าที่
ไปเข้าที่ อี ดี
ทำให้ไฟหน้าขวาสูงติด
เข้าเส้นกับฟิว
แล้วก็ฟิว
เข้าที่สี่ อี ขั้วที่สิบสอง ไหลออกที่ สี่ อี ขั้วที่เจ็ดลงกาว
ฟิวไปเข้า เอ ดี สามขั้วยี่สิบ
ไฟไฟ ไฟขอทาง จาก ซ้ายติดแล้ว ไฟขอทางขวา
จากข้อต่อรวม
ไฟบวกจากแบต
เข้า เอ ดีสามขั้วยี่สิบ
ผ่านฟิวสิบแอมป์ เข้าที่ B B A ขั้วที่สาม
เอหนึ่ง
A หนึ่งที่สาม
และไหลผ่านไปยังขั้วสิบสี่
สายสีดำลงมาที่ขั้วที่สามของหลอดไฟขวา
ของ ดี ทู
แล้วก็ออกมาที่ขั้วที่สอง ของ บี เอ หนึ่งขั้วที่เจ็ด
เอาออก
เอ้ย ออกใช่ปะ
ออก
เอารถไฟข้อสอง
ออกขั้วที่เก้าสายสีชมพู
เข้า บี หนึ่งข้อเจ็ด
เอาออกจากเราไปที่สองเข้าที่ บี หนึ่งขั้วที่เจ็ด
เข้าที่
เข้าที่ สี่ บี ขั้วที่สามสี่ ที่
เข้าที่
สี่ เจ
สี่ ซี สิบหก
ของขั้วที่สี่
เหมือนเดิม
มาที่แบตของทีม
นี่นะ
เข้าที่
เข้าที่ H S U
แล้วก็ สี่ ซี สิบหก
แบต
ไปสู่ สี่ เจ
dimmer switch
ขั้วที่สี่
เชื่อมกับ H dimmer switch เชื่อมกับ E D dimmer switch ออกออก E D ไปที่ สี่ E ขั้วที่สอง
สี่ เจขั้วที่สี่
ไหลผ่านสี่
สายสีชมพูไป
E ขั้วที่สิบเจ็ดลงกาว
เอช ยู
ยาวเหมือนกันแต่ถ้าถ้าดูเป็นมันก็คนละเส้นกันเลย
เจ็บคอเลย
เอช ยู Dimmer Switch เชื่อมต่อ เชื่อมต่อ เอช ยู ไป High เอช ยู Dimmer Switch เชื่อมต่อ
ไปตอนลงไปเนี่ย
H ไหลผ่านไปยังขั้ว H
ไปตั้งนานแล้ว
Light Control
ไป
เจอตะวัน
เชื่อมต่อ อี ดี
ส่งไปแล้วไง
ขั้ว ขั้ว อี ดี เชื่อมต่อ สี่ อี สิบสอง แล้วก็ สี่ อี สิบสอง เชื่อมต่อ สี่ อี สิบเจ็ด สี่ อี สิบเจ็ด ลงกาว ทำให้สัญญาณเตือนไฟสูงหน้าปัดติด แล้วก็ แอม เอ้ยฟิวสิบแอม ไหลผ่านไป บี เอ หนึ่งขั้วที่หก เข้าหลอดไฟขั้วที่สาม ไฟไหลผ่านไปยังสีน้ำตาล เข้า บี เอ หนึ่ง บี เอ หนึ่งขั้วที่สี่
ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้า แบตเตอรี่
โดนแล้วไหม
เข้าที่
บี เอ หนึ่งขั้วที่สี่เข้า สี่ บี ขั้วสิบหก สายสีน้ำตาล แล้วก็ สี่ บี สิบหกไป สี่ เจ ขั้วที่สี่ แล้วก็ สี่ เจ ขั้วที่สี่เข้า เอช ยู แล้วก็ไฟเข้าไปที่ เอช ยู แฟตของ Dimmer Switch ไฟเชื่อมต่อกับขั้ว อี ดี
เต็มแล้วนะ มาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เมื่อต๊อปไฟ
เออมาดูหัวนี้
ขั้ว อี ดี เชื่อมต่อ สี่ อี สิบสอง ไหลผ่านไปยัง สี่ อี สิบเจ็ด แล้วลงกาว ไฟต๊อปด้านซ้ายติด แอม เอ้ยฟิวสิบแอม เข้าที่ ฮะ เข้าที่ บี เอ หนึ่งคนที่สามสายสีดำ ผ่านหลอดไฟคนที่สาม สายสีดำ ไหลออกหลอดไฟสีเขียวไอ้สายไฟสีเขียว เข้า บี เอ หนึ่งคนที่เจ็ด
หนึ่งไปยัง สี่ บี สามสี่
วี เอ หนึ่งไปยัง สี่ บี สามสิบสี่
สีเขียว
สายสีเขียว
เขียว เอ้ย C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  B
สี่ บี สามสิบสี่ไหลไปยังสายสีเขียว แล้วก็ สี่ บี สามสิบสี่ไหลไปยัง สี่ เจ ขั้วที่สี่ สี่ เจ ขั้วที่สี่ไหลไปยัง เอช ยู สายสีชมพู
เอส ยู แปด
เอช ยู แฟต
ดิมเมอร์สวิต
dimmer switch เชื่อมต่อ โอ อี ดี
เมื่อเปิดเมื่อปิดเมื่อต่อไฟ
เมื่อต๊อปไฟ ข้อ อี ดี
อี ดี
อี ดี
เชื่อมต่อ สี่ เอ สิบสอง
เชื่อมต่อ สี่ อี สิบสอง ไหลไปยัง สี่ อี สิบเจ็ด แล้วลงกาว
ทำให้ไฟตอบด้านซ้ายติด
ทำให้ไฟต๊อปด้านซ้ายติด
ขวา
ไอ้ด้านขวาติด ขอบคุณครับ